สวัสดีครับ
ก็อย่ามาพี่แน่ เอาน้อยๆนี่แหละ เอ๊ะมันอยู่ยังห่างเนี่ยหนุ่ม เออเบิ่งดิ
<laughs>
เออ เนี่ย
หลังจากที่ไม่ได้เจอกับเราสองวันครับ
อ่าไปเหยียบแน่นานี่
<laughs>
อ่า
เหยียบตายว่าเรื่อง
เห็นโปรตีนบ่นี่โปรตีน
บางทีไม่ใช่เรามาตัวกินกันสองเที่ยวเลยครับเนี่ยตรงนี้ <laughs> โอ้
เออ
เที่ยแรกแค่แต่เขาไม่เรียบร้อยครับก็เลยต้องมาซ้ำอีก
เอา เอาตกที่แหละกินไปโดน
อืมตั้งแต่เฮ็ดทางแล้วเฮ็ดว่าลวกมุ่นเมื่อแล้วนั่น เดี๋ยวเขาก็จ้างเพชรอีกกันวะ
ลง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  เลย
เดี๋ยวจะไปหยอดทางคุณครับ ช่วงนี้แหม รถเกรดนี่บูมจัดเลยทุกคน ลูกพี่นี่เดินสายทั่วประเทศเลยใช่ไหม วันก่อนอยู่สุรินทร์เมื่อวานไปโคราช มือนี่มืออื่นมือเฮือเขาจะพาไปตกพุ่นละเขมิ้นตำหมดละพี่น้อง เอา
เอาเอารถผมไป
ไปแบบนั้นน่ะ <laughs> เอาไปเที่ยวมูลครับ อืมก็บอกลงให้สุดเนาะ กำโอ้ยกำ
เพราะว่าเฮาเฮาได้จ้างรถแล้วนั่นน่ะ
เบิ่งมัน
จ้า มาตรฐาน
มาตรฐาน
รอบนี้อาจคุณอาจจะไม่ได้กลับมาอีกบักฝรั่งว่านะ
<laughs>
คุณทำอะไรคุณต้องไอ้ยังก่อเพิ่นว่า
เออ เอาทีเดียวให้จบไม่ต้องกลับมาทำอีก
เออเพิ่นว่าเฮากลับไปเฮ็ดอีกนี่นั่นเออเออบักเซี่ยวข่อยนั่นแต่เฮ็ดบ่ทันแล้วโอนเงินเรียบร้อยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปรอแนวใดอีกบุญมื้อนี้ล่ะสิไปหากันอยู่
<laughs> รถเกียรรถบดโอ้ช่วงนี้ ช่วงนี้จวดขนาดพี่น้อง ก็คือว่า งานไมโครบ่มีครับงานรถเกียรรถบดนี่อังเลยช่วงนี้ มาแรงมาก อาจจะไม่เยอะแต่ก็มีทำทุกวันครับ เมื่อวานพาไปเบิ่งงานทางนะครับไปเบิ่ง งานเก่านะครับบ่แม่นงานบ่แม่นงานใหม่เด้ งานที่เฮาไปเฮ็ดไว้ครับเมื่อวานผู้ใดได้เบิ่งก็ สิเห็นอยู่เนาะ พังเบิดแล้วครับพี่น้อง ก็เฮ็ดจังไดเฮาเฮ็ดตามแบบครับ เฮาเฮ็ดนอกเหนือจากแบบบ่ได้นะครับแบบมาแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น เฮ็ดจังไดครับตามธรรมชาติของมัน เฮาไป มันขวางทางน้ำมันคือว่าไงเนาะทาง มันเป็นคลองเลยเหรอครับ เอาเป็นจังได๋นี่คือเป็นแต่บ่ทรงบ่มีแฮงเลยรถไถนี่ อ่าหม้องนี้เคยเคยมาบดรอบหนึ่งแล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่ปีกายพู้นแหละ ตั้งแต่รถบดคันน้อยครับ ตรงนี้จะเป็นที่ เอ่อขายของตลาดนัดเย็นทุกวันนะครับ ขายของตลาดนัดเย็น ก็เลยนี่นะครับเอาหินคลุกรอบก่อนก็หินคลุกครับแต่ว่ามัน มันก็จะเริ่มหายแหน่เป็นหลุมเป็นบ่อแหน่ก็เลยต้องเฮ็ดใหม่ครับ เออเกตพู้นล่ะถมออกไปฮอดลาดยางพู้น แมงม้ามีแต่ว่าก็สั่งหยุดครับสั่งจอดสั่งจอดเดี๋ยวรถไถเฮ็ดเองว่าซั่น เกตออกไปแล้วก็เกตเข้ามาขึ้น ช่วงนี้ถ้าเป็นรถดั้มรถแมคโครก็สิจอดกันหมดแล้วครับเฮ็ดเซเวเลยล่ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้ก็ถือว่าได้เล่มทุกมือครับได้เล่มทุกมือ พอได้ล่อเงินเขาหม้องหันหม้องนี้ครับพี่น้อง แต่ก็ถือว่าโอ้แก อยู่ได้เพราะรถเกรดเลยนะพี่น้องรถเกรดรถบดนี่ ถือว่าโอเคเลยครับ งานค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ ดีกว่าแมคโคร บ่ปวดหัวซ้ำแมคโครนำครับ การทำแมคโครนี่โอ้ยุ่งยาก รับผิดชอบเยอะ ลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะหมายถึงแต่ละวันครับค่าใช้จ่ายเยอะแยะ น้ำมงน้ำมันไหนจะแมคโครไหนจะรถร่วมไหนจะเทรลเลอร์ไหนจะหกล้อตัวเอง อันนี้ลงทุนแค่ค่าน้ำมันรถเกรดครับ กระโดด จบ เสร็จงานตอนเย็นรับเงินโอ้ แมคโครนี่โอ้ยเจอจะได้แต่ละเที่ยวเทแล้วแล้วรถไถแล่นนำก้นดันกันมา ช่วงนี้ก็อาจจะ มืดๆครึมๆแน่มื้อใดครึมก็ครึมมื้อใดแดดออกก็แดดออกครับช่วงนี้ คือสิพายุเข้าแน่บ่แน่ล่ะ แต่ว่าจะฝนจะแดดออกจะฝนตกก็ พอได้ครับรถเกรดรถบด ป่าว่าพอได้ไปตัวเอาเงินเขาหันบางนี้อยู่ครับรถเกรดก็ได้ บางนี้ก็ มาตัวกินท้องเกี่ยวแล้วครับนี่ รอบแรกก็ <coughs> มาตัวกินไปแล้วรอบนึงครับรอบนี้มัน เมียนอีกคือเก่า โอ้ กิดไปกิดมาบ่แล้วเที่ยหรอกนี่ รูปนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้โดนโพดเนาะ เออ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  เออ โอ้ยรูปอีกล่ะ เขาเอารอยเหยียบโอ้ตาย โอ้เกตอีกแล้วเอาพอแล้วง่ายดอกแบบนี้เอา ทั้งหน้าข้างหลังเอา โอ้ ช่วงนี้งานรถเกรดเยอะครับตั้งแต่ตำตอแล้วก็ตำเสาไฟฟ้านะทุกคนรู้สึกว่ากระแสกำลังมาแรงเลยทุกคนช่วงช่วงเนี้ย ตั้งแต่ตำตอกับตำเสาไฟเขาหักนี่งานหลายขนาดเลยพี่น้อง
โตตามยางรั่วอยู่
เออยางระเบิดอีกโอ้ไม่ใช่เรานี่แกวิรกรรมหลายดิ แกไปทำงานอยู่สามวันน่ะ วันแรกนี่เอารถลงไปขับยังไม่ได้วาหนึ่งเลยยางระเบิดเลย พอขับได้ไปปุ๊บตำต่ออีกสลักขาดเลยเมื่อหลังไปตำไอ้เสาอันไม้ไผ่แม่เสาไฟสายไฟเขาอีก โอ้หักอีกกูตาย เออเออเออ บัดยามสั่งเขาน่ะให้เบิ่งไงเวลาเขาสั่งขึ้นเป็นไหน เออหูจักได้ไหม
แม่นแหละ แม่น
เกียรติไม่อีกได้บัดนี่ โอ้
เหยียบคอแล้วค่อยเก
ลอยมันนู่นหูกลาง
ก็ถ้าไม่เหยียบมัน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 จะนูนไหม
เออ
ไว้เหยียบไหลล็อกไว้
เออลากไปอีกได้บัดนี่เอาลากอีกเอา เอออย่าให้มันแล้วบัดนี่เอาคักๆ เออ ฮะ บ่เลี้ยวเป็นครับวันนี้เฮา
แน่นเลยทีนี้แน่นแล้ว ด้วยเลย
เออหูจักความได้ไหมเฮ็ดงาน <laughs> เอาอยู่อีกเอา เออแล้วก็ลากกลับมาคืนเออแล้วละ เบิดมือเบิดเดียวอยู่นี่ เออ โอ้ย เอาจนเหลี่ยมมองๆอีหลีตัวนี้โอ้เอาคักเอาเนี่ยพี่น้อง คักเลย เอาอีกแล้ว เออ ลากก็มาอีกก็เป็นห้อยอีก <coughs> เอาเอาให้พอใจปะ เอาให้มันคักๆโลด เนี่ย งานมาตรฐานครับทีมงานมาตรฐานป่ะเราว่ามันต้องมาตรฐานเท่านั้น <laughs> อ่าเจอลูกพี่สั่งมั่งวันไหน เอา เออ คักกี่ดอก เออหูหูจักแน่มึงเห็นเป็นหลุมหูจักแน่ โอ้ เหลี่ยมมามาเลยพี่น้อง คุณน่ะ ไปไหน ว่าให้โพจะก่อนเลยเหรอนี่ ปึ๊บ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 เอาลงเลิกเอาลงเลิกขึ้นได้ไหมเอ๊บเอ๊บเอ๊บ แต่ว่าก็ถือว่า คือของแกเลยครับนี่ เนี่ย ทำทำงานวันนี้ข้ามข้ามหน้าข้ามตารถเกียร์เนาะ
เนี่ยจิกลายอ่ะจิกลายแบบนี้
เออ โอ้เดี๋ยวจัดให้แบบนั้นทำได้
<laughs> เบิ่งครับเฮ็ดงานนี่ข้ามหน้าข้ามตารถเกียร์เลย
ขายไปเลย
ขายขายเลยเนาะ
รถไถ
ขายเลย สามแสน เออ เบิ่งครับเฮ็ดงานนี่ ข้ามหน้าข้ามตาเกเดอร์ครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดงามโพด เบิ่งครับอ่า เหลี่ยมปิดพี่น้อง ของแท้
เฮ็ดทางก็น่ะ เฮ็ดแน่นเขาก็ทางเขาเนาะ
เอา เอาที่สบายใจเลยลูกเว้ยคุณน่ะเอา อ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวเสร็จตรงนี้แล้วก็จะมีงานต่อนะ รอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ